สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับอยู่กับผมรุตในช่อง SuperRuth นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาพร้อมเนื้อหาเดิมแต่นะครับแต่มีวิธีการใหม่มาฝากเพื่อนๆซึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องสระของภาษาอังกฤษซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่าสระภาษาอังกฤษเนี่ย A E I O U มันมีอยู่2เสียงก็คือมีเสียงยาวแล้วก็มีเสียงสั้นนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะสับสนว่าเสียงยาวกับเสียงสั้นมันมีวิธีการใช้แตกต่างกันยังไงในคลิปนี้มีวิธีการจำแบบใหม่มาฝากเพื่อนๆนะครับมันเป็นวิธีการยังไงบ้างเราไปดูในคลิปพร้อมกันเลยครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับเสียงในสระภาษาอังกฤษเนี่ยทั้งหมดมี2เสียงก็คือ1เลยเสียงยาว2เสียงสั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยผมจะเขียนแทนคำว่าเสียงยาวแล้วก็เสียงสั้นด้วยสีแดงนะครับแล้วก็จะใช้สระ A E I O U ด้วยสีแดงแล้วก็มีเลขข้างบนด้วย เทคนิคนี้นะครับผมขอให้เครดิตโรงเรียนบ้านหนองแกนะครับก็ผมได้วิธีการนี้นะครับเอาสระมาเป็นสีแดงให้มันต่างจากพยัญชนะนะครับแล้วก็มีเลขกำกับไว้ก็ขอขอบคุณสำหรับเทคนิคดีๆนี้นะครับผมก็นำมาปรับให้มันเป็นของตัวเองนะครับโดยการที่ให้เพื่อนๆเนี่ยจำว่า A แล้วก็มีเลข1นะครับ A E I O U ที่มันมีเลข1อยู่ด้านบนจะมีเสียงต่อไปนี้นะครับ A 1เนี่ยก็จะมีเสียง A นะครับ E 1เสียง E I 1เสียง I O 1เสียง O แล้วก็ U 1เสียง U ถ้าเพื่อนๆสังเกตลึกลงไปอีกนิดนึงเสียงจะเหมือนชื่อตัวของมันเองเลยนะครับ A 1เสียง A E 1เสียง E อะไรเงี้ยเสียงเหมือนชื่อตัวของมันนะครับเลข1เนี่ยเพื่อนๆจะจำได้ง่าย ถ้าเพื่อนๆจำได้แล้วก็จำตัวพยัญชนะเพื่อนๆเคยดูคลิปอื่นๆมาจากช่อง SuperRuth แล้วนะครับเพื่อนๆจะสามารถอ่านอันนี้ได้แบบง่ายมากนะครับลองอ่านไปพร้อมกันอันนี้ก็จะเป็นตัว B เสียง B E 1เรารู้อยู่แล้วว่า E 1เนี่ยเสียงมันเหมือนชื่อตัวของมันนะครับก็จะเป็น B E B แบบนี้นะครับถัดมา H เสียง H E 1เสียง E H E He คำถัดมา M M E 1เสียง E M E Me ถัดมาครับ W W E 1เสียง E W E V คำพวกนี้เป็นคำสั้นๆง่ายๆอ่านง่ายนะครับเหลืออีก5คำไปพร้อมกันครับ B เสียง B I 1ก็เสียง I เพราะมันเสียงเหมือนชื่อตัวมันก็เลยเป็น B I B อันนี้ก็จะเป็น H I high ถัดมาอีก 3 คำด้านล่างนะครับ G เสียงเก O 1 เสียง O เก O go ถัดมาด้านข้างครับ N เสียงเน O 1 เสียง O เน O no และคำสุดท้าย S S O 1 เสียง O S O so คำพวกนี้เป็นคำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะจำได้ แต่นะครับปัญหามันอยู่ที่เสียงสั้นนะครับ เสียงสั้นคือเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นผมจะแทนด้วยเลข 2 ที่มันอยู่ข้างบน A E I O U แบบนี้นะครับ A E I O U ที่ขึ้นด้วยเลข 2 นะครับ จะมีเสียงตามนี้เลย A เสียงแอะ E เสียงเอ I เสียงอี O เสียงอแล้วก็ U เสียงอะ อันนี้ค่อนข้างจะจำยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูภาษาอังกฤษบ่อยๆ อาจจะจำได้ยากนิดหนึ่ง แต่เพื่อนๆที่สามารถจำได้แล้วนะครับ สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆจำเสียงยาวเสียงสั้นก็คือจบนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆจำยังไม่ได้นะครับ เรามาดูด้านข้างตรงนี้กันฝั่งนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ โอเค มันคืออะไร มันคือ กลอนที่ช่วยให้เพื่อนๆจำได้ง่ายขึ้นนะครับ อันดับแรกผมขอไปก่อนนะครับ รอบแรก ตัว A นั้นมีเสียงแอะ ส่วนตัว E นั้นชอบเอะอะ เวลา I เสียงอิอิอิ O เสียงอส่วน U เสียงอะ เราจะท่องกันแบบนี้นะครับ ซึ่งมันช่วยให้เราจำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ นักเรียนของผมก็ท่องแป๊บเดียวจำได้เลยนะครับ รอบนี้ลองมาพูดไปพร้อมกันนะครับ 3 4 ไปครับ ตัว A นั้นมีเสียงแอะ ส่วนตัว E นั้นชอบเอะอะ เวลา I เสียงอิอิอิ O เสียงอส่วน U เสียงอะ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่า ก็สามารถกด back กลับแล้วก็ดูซ้ำได้นะครับ เราลองมาอ่านกันคำแรกของเราคำนี้นะครับ จะอ่านว่า bat bat ยังไงนะครับ ตัว B เสียงเบอร์ A 2เมื่อกี้ตัว A นั้นมีเสียงแอะ ดังนั้น A 2เสียงแอะนะครับ T เสียงเธอ เป็น b a t bat ก็เลยอ่านว่า bat ทำนองเดียวกันนะครับคำด้านข้างตรงนี้ก็คล้ายๆกัน C เสียงเค A 2เสียงแอะ T เสียงเธอ เคแอะเธอ cat แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาตัว e ส่วนตัว e นั้นชอบเอะอะแสดงว่า e ที่เขียนด้วยเลข2เนี่ยเสียงเอะหมดเลย แบบนี้ง่ายไหมฮะ ง่ายนะครับคำนี้อ่านว่า bet b เสียงเบ e 2เสียงเอ t เสียงเธอ b e เธอ bet ตามนี้ ถัดไปคำนี้ get นะครับ g เสียงเก e 2เสียงเอ t เสียงเธอเกเอเธอ get ถัดมานะครับตัว i เวลา i เสียง i i i ดังนั้น i เสียง i เนาะ i 2เสียง i b เสียงเบอร์ i 2เสียง e t เสียงเธอ b i เธอ bit ถัดมาคำนี้ hit h h i 2เสียง e t เสียงเธอ h i เธอ hit แบบนี้ ถัดมาเป็นตัว o นะครับคำนี้อ่านว่า bot b เสียงเบอร์ o 2เสียงอ t เสียงเธอ b o เธอ bot ถัดมาอีกคำหนึ่งคำนี้ got นะครับ G เสียงเก O 2เสียงอ T เสียงเธอเกอเธอ got แบบนี้นะครับ และสุดท้ายแล้วก็คือตัว U ของเรา O เสียงอส่วน U เสียงอะ ดังนั้นทั้งสองคำนี้ใช้ U เป็นเสียงอะนะครับ โอเค มาเริ่มการ H H U 2เสียงอะ T เสียงเธอ H อะเธอ hut ถัดมาสุดท้าย N เสียงเน U 2เสียงอะ T เสียงเธอเนอะเธอ nut แบบนี้คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะตามทันกันนะครับ สุดท้ายหน้านี้แล้วนะครับ หน้าสุดท้ายเป็นโบนัสแถมให้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะสังเกตว่ามีสระที่เป็นตัวสีแดง 2 ตัว ตัวหนึ่งเขียนเลขไว้ข้างบน ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่เขียนอะไร ตัวที่ไม่เขียนอะไรนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอ่านเนาะ เราอ่านเฉพาะสระที่มีเลขข้างบนแค่นั้นเองนะครับ อ่านยังไงอ้าวอย่างเช่นคำนี้อ่านว่า cake C เสียงเค A 1จำได้ไหมเอ่ยเสียง A และ K เสียง K K A K cake ตัว E ข้างหลังไม่มีเลขให้อ่านก็ไม่อ่านนะครับ ไม่ต้องอ่านแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆลองอ่านพร้อมกันนะครับคำนี้ face F F A 1เสียง A C เมื่อเป็นตัวสะกดเสียง S F A S face ถัดมานะครับคำนี้ line L L I 1เสียง I N เสียง N L I N line ถัดมานะครับคำนี้ name N N A 1เสียง A M M N aim name ถัดมาคำนี้ nose N เสียง N O 1เสียง O S S N O S nose ถัดมาคำที่ 6 แล้ว fine นะครับ F F I 1เสียง I N เสียง N F I N fine ถัดไปคำนี้ gate G เสียง G A 1เสียง A และ T เสียง T G A T gate และคำนี้คำสองคำนี้นะครับคำสุดท้ายยาวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแปลกกว่าเพื่อนนะครับ เรามาดูว่ามันอ่านยังไง S S N N เมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับ เราก็อ่านมันเข้าด้วยกันเป็น sn sn แล้ว A 1ก็เสียง A ถัดมา K เสียง K sn A K snake อีกครั้งหนึ่งครับ sn A K snake ตามนี้และคำสุดท้ายคล้ายๆกัน C เสียง K L L อ่านมันเข้าด้วยกันนะครับเป็น cl O 1เสียง O S S cl O S close อีกครั้งหนึ่งครับ cl O S close ประมาณนี้ และนี่นะครับก็คือวิธีการจำสระที่เป็นเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวแบบใหม่ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่ามันจะทำให้เพื่อนๆจำสระเสียงสั้นกับเสียงยาวได้ดีมากขึ้น แล้วก็ไม่สับสนนะครับว่าเราควรอ่านคำนั้นโดยใช้สระเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆชอบ อาจจะอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็เพื่อนๆทำได้ง่าย ๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้คนอื่นนะครับสามารถเห็นคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นในช่อง SuperRuth ได้มากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสนับสนุนผมได้ตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปหน้ามีเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ